สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ <laughs> นี่ มาเที่ยวหนองคายนะครับวันนี้ อำเภอรัตนวาปี ตำบลรัตนวาปีนะครับ นี่มาโปรเอ็มนะครับ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปดูคลิปจ่าเอ็มนะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ เราถ่ายในห้องพัก มา ลงพื้นที่ตรวจงานนะครับวันนี้ บ้านพักเขา กว้างมากยาวมากนะครับ เรามา เช่าอยู่ รายวันหนึ่งคืน ไปแล้วสำรวจแล้วนะครับ พี่จ่านะครับพี่จ่ามูนายไปสำรวจแล้วนะครับสำรวจพื้นที่ด้านหลังนะครับ เรามาพื้นที่ตะเข็บชายแดนเลยนะเนี่ย ไกลพอสมควร บ้านได้บ้านเป็นหลังเลยนะครับ ชื่อ ตองหนึ่งนะครับตองหนึ่ง ห้องกว้างมากเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าราคาเท่าไหร่ เนี่ย มันก็จะมี ให้ดูด้านนอก ที่จอดรถเข้ามานะครับมีที่จอดรถ แล้วก็จะมีระเบียงด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีห้องพักเดินเข้าไป แล้วก็จะมีห้องโถงข้างใน นิดหน่อย นี่เป็น โต๊ะนั่งกินข้าวตู้เย็น นะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าก็ใหญ่มาก นะครับที่ล้างจานก็มีนะครับ ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ห้องน้ำ และบรรยากาศด้านหลัง สวยมากแป๊บนี่ เป็นสวนยาง โอ้เขาเลี้ยงควายด้วย ใกล้ๆนั่น เย็นมาก อาจจะเย็นเพราะฝนตกด้วยนะครับ ฝนเพิ่งตก ตกแรงพอสมควร วิ่งหน้างานก็เปียก กันมาเลยทีเดียว เย็นอะ อยู่พื้นที่ ใกล้โขงเลยเย็นเดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนด้านใน รีวิวห้องนอน M Art แทมเข้ามาแล้วนะครับ ห้องนอน อันนี้จะเป็น ของจ่าอาร์ตตรงนั้นเป็นของจ่าเอ็มนะครับนอนใต้แอร์ เพราะว่า MU9 บอกหนาวนะอาร์ตนอนฝั่งนี้ มีทีวีด้วยนะครับนี่ มีทีวีให้ด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับที่พักคืนนี้ เราก็จะอยู่ที่นี่อีก อยู่ในพื้นที่อำเภอ รัตนวาปีโพนพิสัยเนี่ย ประมาณ2 คืนนะครับ คืนวันนี้ กับพรุ่งนี้นะครับ มา ติดตามงานที่พื้นที่ชายแดนนิดหน่อยนะครับ เจ้านาย เบื้องบนสั่งมานะครับ ให้จ่าอาร์ตจ่าเอ็มลงพื้นที่มาตรวจงานหาข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ กลับไปรายงาน ทางผู้บังคับบัญชาทางหน่วยเหนือ นะครับ ให้กับ ท่านทราบนะครับ เพื่อที่จะได้ ไป ปฏิบัติภารกิจตามยุทธศาสตร์ของชาตินะครับ ก็ขึ้นมาทักทายพูดคุยกันนะครับ ก็นานๆทีนะอาร์ตได้ลงคลิปก็ ฝาก FC เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คนละ1ไลค์1ไลค์1แชร์นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แล้ว มาเฉลยกันนะครับ มาเฉลยกัน FC ว่า ห้องนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ที่อยู่เนี่ย ที่มาอยู่ที่พารีวิวมาเนี่ย เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับ ถือว่าโอเคเลยแหละ กว้าง มีที่ให้นั่งเล่นสบาย มีที่จอดรถเป็นส่วนตัว ราคานั้นก็คือ 450 ถือว่าโอเคนะครับ 450 ทุกวันนี้หาไม่ค่อยได้อะ มีแต่500ขึ้นนะครับ ที่บอกว่าหาไม่ค่อยได้เพราะอะไรรู้ไหม ห้องมันกว้างนะครับ เป็นห้องเดียว ส่วนตัวมีที่จอดรถ โอเค นะครับ ถือว่า happy นะครับ happy happy ทั้งผู้อยู่ แล้วก็ เจ้าของนะครับ เจ้าของรีสอร์ท <laughs> คนอยู่อยู่ได้ นะครับ ไม่แพงจนเกินไป เดี๋ยวสักประมาณ6 โมง เราก็จะออกไปหาอะไรกินกันนะครับ น่าจะไปเดินตลาดสดรัตนวาปีนะครับ ฝนก็หยุดตกแล้วเนาะฝนหยุดตกแล้ว นานพอสมควรนะ ไม่ได้เห็นกันเลยนะครับ หลายคนอาจจะถามนะครับเข้ามา ในคอมเมนต์ว่า อาร์ตไม่ได้ไปหาลุงกับป้าเลยนะครับ ก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะครับ แต่ ยังไงล่ะ อาร์ตก็ไปนะครับ ไปหาแฟนนะครับ แฟนอยู่ขอนแก่นนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ ไปผลิตลูกนะครับ ไปปั๊มลูกอยู่นะครับ จะได้เมื่อไหร่นะครับ FC ก็รอติดตามนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ไปนี่คือ ไปปฏิบัติภารกิจนะครับ ปั๊มลูกให้แม่ย่าก่อน แม่ย่าแก่แล้วนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะแวะไปนะครับ แวะไปเที่ยวอยู่ เห็นหลายคนนะครับ ถามหาทักหานะครับ เดี๋ยวจะพาเปิดตัวออกกล้องสักวันนะครับ สำหรับ FC ที่ติดตามอยู่นะครับ ว่าน้องคนนั้นคือใคร หน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพามาออกกล้องกับอาร์ตสักวันนะครับ ให้ FC ได้เห็นนะครับ ค่าหน้าค่าตาเป็นยังไง คนที่มาเป็นแฟนจ่าอาร์ตนะครับ เลือกแล้วนะครับ เลือกแล้ว คนนี้ ก็รอติดตามนะครับ รอติดตาม เดี๋ยวสักวันคงจะได้เห็นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ กำลังใจ ตลอดเสมอมา สวัสดีครับ บ๊ายบาย